ชาวาชิเดินทางเดินเที่ยวเดินชิม สวัสดีครับ วันนี้ขับรถเข้ามาที่ไทยใหญ่ทาวน์นะฮะ แน่นอนครับที่นี่ก็คือ บ้านผาบองนั่นเองนะฮะ ซึ่งด้านหน้าทางซ้ายมือนี้ก็คือกาดซอกจานะฮะ แต่ตอนนี้ยังไม่ถึงเวลาเปิดของเขานะครับ ซึ่งจะเปิดอีกทีในเวลาตอนเย็นๆนะฮะ ตอนนี้ผมกำลังจะไปที่ไหนในบ้านผาบอง เดี๋ยวดูกันนะครับ บรรยากาศแบบนี้ นี่นะฮะ ดูสิครับ สายหมอกยังปกคลุมอยู่อ้อยอิงอ้อยอิงอยู่ที่เขาอยู่เลยนะครับ ตอนนี้เก้าโมงแล้วนะฮะ สมกับเป็นเมืองสามหมอกจริงๆครับ วันนี้ผมอยู่ที่นี่ และวันนี้นะครับผมมีนัดกับสาวๆสองคนนี้นี่เอง น้องๆน่ารักจากจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะฮะ น้องๆเป็นคนพื้นที่จะพาพวกเราไปชมความงามและเรื่องราวที่น่าสนใจเกี่ยวกับจังหวัดแม่ฮ่องสอนกันนะฮะ สวัสดีครับทุกคนชาวชิเดินทางเดินเที่ยวเดินชิมวันนี้มาที่ ตรงนี้นะฮะ อันนี้ก็คือสะพาน สะพานข้าวก้าวเพื่อสุขภาพนะฮะ วันนี้เราไม่เหงาแล้วไม่เหงาแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ ทุกคนครับ ขอเชิญทุกท่านพบกับน้องบัวลอยและน้องอิงครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เรามาอยู่กันที่สะพานข้าวก้าวเพื่อสุขนะคะ
ค่ะ
อยู่ที่ตำบลผาบ่อง
อำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะ
ค่ะ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกหนึ่งที่ของจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะ มีโฮมสเตย์ด้วยค่ะ มีอาหาร ก็มีวิวสวยๆตรงนี้ค่ะ
ค่ะ
เราไปชมกันเลยค่ะ
วันนี้ชาวาชิดีใจฮะ เราไม่ได้เที่ยวคนเดียวให้เหงากันอีกแล้ว วันนี้มีน้องๆนะครับ จากแม่ฮ่องสอนนะ โอ้มีแปลงเกษตรด้วย
มีผักกูดด้วยนะคะผักกูดห้วย
นี่เขาเรียกว่าดอกคอสมอสใช่ไหมคะ
คอสมอสโอ้
ที่เราไป
ดาวกระจาย
น่าจะใช่ครับพี่เคยเห็นที่แม่โจ้ไอ้ดอกเนี้ย ดอกคอสมอสหรือเปล่าพี่ก็ไม่รู้จักชื่อ
ไปอิง
ปั่นจักรยานไปลำปางไหมคะ
ปั่นจักรยานกลับไหมคะ
ถ้าจะไหวครับ ขับรถยังแทบแทบแย่
นี่สมัยน่าจะนานแล้วเนาะ
แต่ก่อนชอบมากอันนี้ อันนี้ก็
บัวลอยกับอิงคนละคันป่ะ เดี๋ยว
จะถึงแล้วนะดูยางก่อนค่ะ
ขี่ไปลำปาง อุ้ยแต่ละยางแบนด้วยทุกคนครับ ยางมันแบนน่ะ อะ แสงอิงน้อง <laughs> เรียกแสงอิงถูกแล้ว จะเรียกน้ำอิงนะอันนั้นน้ำอิงนั้นเป็นช่องทดสอบปืนนะครับ แม่อิงเป่าคนละคนละล้อ เขาบอกสาวแม่ฮ่องสอนนี่แข็งแกร่งนะฮะ แต่ละคนนี่โอ้โห
ทนค่ะ อึดทนค่ะ
อดทนไม่ธรรมดาแต่ละคลิปที่เห็นในผมแบบถึงขั้นอึ้งนะฮะ ก็คือเป็นคลิปที่ผมถ่ายไม่ได้เพราะผมคงจะตายก่อนนะฮะ โอ้โห ที่นี่นี่ปกติ วัยรุ่นอย่างน้องๆก็มากันใช่ไหมฮะ
มาค่ะ
ค่ะมาค่ะ
ต้องเรียกวัยรุ่นนะครับ ส่วนผมก็วัยรุ่นวัยรุ่นตอนปลาย
<laughs> วัยรุ่นตอนปลาย
เดี๋ยวไปดู
ตอนปลายอีกนิดนึงจะเป็นคนชรา
นี่แลนด์มาร์คถ่ายรูปสวยๆเลยเนาะ
โอ้ มีจุดถ่ายรูปเยอะแยะเลยนะทุกคนใครที่ชอบถ่ายรูปมาที่นี่นี่เขาเรียกว่าสวรรค์ของคนที่รักการถ่ายรูปจริงๆนะครับ
มีจักรยานสามคันพอดีเลยค่ะไปไหมคะ
โอ้โห ป้า เดี๋ยวเราขี่กลับลำปางกันดีกว่าฮะ เราทำเป็นรถทริปกลับลำปางถ้าจะดีนะครับทุกคน เชื่อนะครับพี่น้องครับ ถ้าผมขี่รับรองถึงนะฮะเขาเรียกว่าถึงที่นะครับ แล้วเราก็จะต้องปิดคลิปว่าพบกันใหม่ได้ในชาติหน้า <laughs> แต่วันนี้เราจะยังไม่ขี่นะฮะทุกคน
นี่คือมะนาวลูกดกมากเลยค่ะ
โอ้
ทุกทีจะเห็นนะช่วงหน้าฝนเนาะมะนาวลูกดก
ใช่ใช่
มันได้กิน
นี่มันหน้าแล้งแล้วนี่เนาะ อากาศหนาวมาเป็นเดือนเดือนแล้ว แม่ฮ่องสอนหนาวมานานหรือยังอะครับ
เมื่อจะเริ่มหนาวเดือนธันวานี้ป่ะอิงเนาะ
ค่ะ
ธันวาที่หนาวหนักๆก็ทันเริ่มธันวานี้เลยค่ะ
อืม
เดี๋ยวไปดูทางนู้นไหมคะ
ครับ
เราไปเดินสะพานกันค่ะ
อากาศหนาวๆอย่างนี้นี่มีใครทำให้อุ่นใจหรือยังฮะ
ยังเลยค่
ไม่มีค่ะ
อ่าทุกคนครับ
ะ
อันนี้น้องเขาบอกเองนะครับ อันนี้เป็นวิจารณญาณนะฮะ
เพราะว่าเพราะว่าแค่หุ่นก็อัน
หุ่นเองแล้ว <laughs> ยังแต่ละคนยังหุ่นดีอยู่
สะสมมา
แต่ถ้าเป็นรุ่นพี่เนี่ย ตอนนี้หายใจเอาอากาศเข้าไปอย่างเดียวก็อ้วนแล้วเนี่ย โอ้โห สาวๆกับดอกคอสมอสนี่เข้ากันนะฮะ เพราะฉะนั้นอย่าดูหน้าผมเลยนะครับทุกคน เพราะมันไม่เข้ากับดอกไม้ด้วยประการทั้งปวงนะฮะ ต้องดูสาวๆนะครับ
มาแอลแม่ฮ่องสอนเจ้า
เออ แม่ฮ่องสอนนี่มีอะไรน่าสนใจมั่งครับ
ช่วงนี้นะคะ หน้าไฮช่วงไฮช่วงนี้ก็จะมีบ้านรักไทยปางอุ๋งค่ะ
ค่ะ ค่ะ
อืม
แต่ว่าดอกบัวตองไม่ทันแล้วนะ
เป็น
ค่ะไม่ค่ะ
คะ
โหน่าเสียดาย <laughs> ตอนแรกพี่ว่าจะกลับ
ในแม่ฮ่องสอน
ไปทางขุนยวมนี่คงไม่ต้องกลับทางนั้นละ
ในแม่ฮ่องสอนก็มีที่เที่ยวเยอะอยู่แล้วค่ะ
กลับทางค่ะ
ในตัวเมืองนะ
กลับทางขุนยวมก็ได้นะคะมีที่แวะหลายที่เหมือนกันค่ะ
ค่ะ ค่ะจุดชมวิวเนาะมี
อืม
ค่ะ
จุดชมวิว
แม่ลาน้อย
ค่ะ
แม่เสลียง
ไหน
โอ้ตอนนี้สาวๆก็กำลังลงไปถ่ายในแปลงดอกไม้นะครับ ไม่น่าเชื่อถ้าถ่ายออกมาเป็นภาพนิ่งนี้ สวยงามมากเลยนะฮะโอ้ดอกไม้เพียบเลยครับ สุดเฟรมนะครับเต็มเฟรม
อันนี้อันนี้ก็ดอกใหญ่ค่ะ
อุ้ยตายแล้ว
ล้อเล่นนะ
<laughs> ดอกอะไรนะ ดอก
นะ
ดอกแสงอิง แต่ดอกก็สวยนะครับ ดอกนี้สวย เป็นดอกไม้ที่สวย สวยทั้งคู่เลยฮะ
เหมือนเวียดนาม
เวียดนาม
<laughs>
เหมือนคนเวียดนามเหรออิง
โอ้โห หนึ่ง สอง สาม โอเค
ถ่ายวิดีโอยังคะ
ถ่ายแล้วครับ พี่กดเป็น สี่ เค ไปเลยเวลาครับ เอารูปภาพนิ่งก็จะได้ภาพนิ่งที่ดีพอดี โอ้ยสะพานนี้นุ่มอ่ะ ยืดหยุ่นด้วยอย่างนี้ใครที่เข่าไม่ดีนี่เหมาะมากนะฮะ
หลายชั้นเลยนะคะเนี่ย
โอ้
มีหลายชั้นเลยนะคะ
ก็สร้าง
มันมีหลายชั้น เอ้ยจริงๆด้วย
ทับถมกันค่ะ
อ๋อ เขาเอาอันเก่าขึ้นมา เอ้ย อันใหม่มาวางทับอันเก่าลงไปเรื่อยๆ
ใช่ค่ะ ข้าวนี่ก็เพิ่งปลูก ตรงนั้นคนตีข้าวหรือเปล่าเพิ่งตีข้าวเอง
อ่าค่ะ
อ๋อ ตรงนู้น
เราขึ้นไปบนนู้นไหม
ไปซ้าย
ไปไหมฮะ
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราถ่ายรูปต่อตรงสะพานกันไหม
โอ๊ยไม่ไหว
วิวร้อยละ
ครับมา
ไปขึ้นบันไดกันค่ะ
ค่ะ
ไปครับป่า
สวรรค์ค่ะทางไปสวรรค์
ทางไปสวรรค์
ทางไปสวรรค์นะฮะ คือถ้าขึ้นปุ๊บป๊อก <laughs> ยาวถึงสวรรค์โอ้โห แต่อันนี้โอเคนะฮะเพราะว่ามีข้อกั้นบางที่นี่เป็นบันไดแล้วสุดขึ้นไปไม่มีอะไรเลย
ตักจะขึ้นไหมคะ
ขึ้นครับไหนๆก็มาละ
ขึ้นได้ทีละคนเนี่ยเนาะแอร์ตุ่ม
อย่าหันไปดูข้างหลัง
โอ๊ยทำไมเสียวจังเลย กลัวทำไมกลัวความสูงเนี่ย
ทุกคนฮะ ตอนนี้มือสามารถกำอะไรและกลายเป็นน้ำแข็งได้นะครับ <laughs> มือเย็น คือถ้าเราไม่หันไปมองข้างหลังอย่างนี้
โอ๊ย
เราก็จะไม่เสียว
น้องกลัว น้องกลัวความสูงเองทำไงอะ
โอ้ขึ้นมาสูงมากเลย
กลัว ลงไงล่ะ จับอันนี้ด้วยจับราวด้วย
ไหวไหม
ไหวค่ะ
ใจสั่นไหมบางคนถ้ากลัวความสูงจะใจสั่น
หนูขอลงก่อนนะคะ
ระวังนะ
อยากกระโดด
เราจะถ่ายรูปบนนี้ไหม
ปุ่ม ถ้าตรงนี้เป็นสานี่น้องกล้ากระโดดอยู่นะคะ
ฮะ
ถ้าสมมุติว่านี่เป็นสานี่น้องกล้าอยู่
ความสูงขนาดนี้เลยเนี่ยนะ ไอ้ยา
แต่น้ำต้องลึกๆนะคะ
ถ้าน้ำไม่ลึก <laughs> ตัวใครตัวมันเด้อ
ถ่ายรูปไหม
ทุกคนครับอันนี้ จำลองงานเดินพรมแดงนะฮะ
โอเคค่ะเดี๋ยวน้องจะเดินให้ดูนะ
รางวัลออสการ์
แคทวอล์กค่ะ
คะแบบ แบบเดี๋ยวเป็นชมพู่จำลองให้นะคะ
รางวัลนักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมปีนี้ได้แก่ น้องชมอิง จากภาพยนตร์เรื่อง เรื่องอะไรอย่างดีนะ
ถ้าเราเก็บไปแล้วเราต้องค้างคืนนะก่อนที่จะให้มันคลายฟู
สามสองหนึ่ง
เราไปชมตรงนู้นกันนะคะ เห็นภาพอะไรไหมเออ
อ๋อเป็นภาพปล่อยสั่งลองนะครับทุกคน ที่อยู่ด้านหน้าน้องอิงและน้องบัวลอย
ชาวไทยใหญ่ค่ะ บวชลูกแก้ว
คล้ายๆเหมือนขวดลูกแก้วของคนเมืองเนาะ
อืม
แต่ว่าของเราใช้
อะไรขาวๆไม่รู้ค่ะ
เฮ้ยตัวใหญ่มากจริงๆด้วย
อะไรเอ่ย
คือ อ๋อ
ซากุระหรือเปล่า
ทุกคนครับ ที่เห็นนี้ก็คือช่างกำลังพ่นสีเอาไม่ใช่นะฮะตัวอะไรครับเนี่ยเบลเลอร์เลยอะ
โตค่ะ
ตัวโต โตจริงๆด้วยเขาคืออะไรอะครับ
โตเป็นสัตว์ละครของชาวไทยใหญ่ที่เขาแสดงอย่างนี้ค่ะ จะมีคนอยู่ข้างในสองคนค่ะ แล้วก็
หรือว่าหลายคนก็ได้เพราะว่าอาจจะมีหลายเท้า
ค่ะ หรือว่าสามคนอยู่ตรงกลางหนึ่งคน ข้างหลังหนึ่งคน ข้างหน้าหนึ่งคนอย่างนี้ค่ะ แล้วก็คนที่อยู่ข้างหน้าสุดก็จะเอามือจับที่เป็นปากแบบนี้ค่ะ แล้วก็
อ๋อ
ไปขอตังค่ะแล้วก็ยื่นตังให้มันก็จะงับตังค่ะ
แต่ส่วนมากจะเป็นสองคน
ถึงว่าพี่เจอที่งานเปิดเมืองไต
ค่ะ
ค่ะ
คือชาวบ้านก็เลยต้องช่วยกัน
ควัน ควันไฟก็ถือว่าอยู่ในสามหมอก <laughs> ใช่ไหมอิง
เป็นหมอกค่ะหมอกควัน
เป็นหมอก ค่ะ
ใช่ทุกคนครับ คลิปนี้นี่ ไม่เหงาจริงๆนะฮะ ได้น้องๆจากแม่ฮ่องสอนนะครับ น้อง อิงและน้องบัวลอยมาพาเที่ยวที่สะพานข้าวก้าวเพื่อสุขนะฮะ วันนี้ก้าวอย่างมีความสุขจริงๆเลยครับ ที่แน่ๆ ตอนนี้ผมยังไม่ลืมที่จะตามหาวิวในรูปนี้นะฮะ แต่ตอนนี้ขอ enjoy กับวิวนี้ไปก่อนนะฮะ เพื่อนๆทุกคนก็คงจะคิดเหมือนผมใช่ไหมฮะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ได้ในคลิปหน้านะครับ น้องอิงและน้องบัวลอยยังพาพวกเราไปเที่ยวที่ไหนที่แน่ๆสะพานข้าวนี้ยังไม่หมดนะฮะ ยังมีอะไรให้เราชมอีกนะครับ โดยเฉพาะศิลปะวัฒนธรรมของชาวพี่น้องชาวไตหรือชาวไทยใหญ่นะฮะ เดี๋ยวน้องอิงและน้องบัวลอยจะมาอธิบายให้ฟังนะครับ ว่าวัฒนธรรมของชาวไทยใหญ่นั้นมีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะฮะ แล้วพบกันใหม่ได้ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ